แล้วทำไมต้องรู้ลมหายใจ เพราะพระศาสดาเองก็ใช้ลมหายใจ พระองค์ตรัสเองว่าก่อนแต่การตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก คืออานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลาย หากพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี ดังนั้นพระผู้มีพระภาคมอบพระนามของพระองค์ ไว้ให้กับมรรควิธีอันนี้ คือพระองค์เรียกอานาปานสติอีกอย่างว่า ตถาคตวิหาร เครื่องอยู่ของตถาคต เรียกว่าเป็นอริยวิหาร เครื่องอยู่ของอริยบุคคล แล้วก็ตรัสบอกอานิสงส์ของอานาปานสติไว้มากมาย อานาปานสติทำยังไง พระองค์ก็สอนภิกขุ ภิกขุไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก นี่ทำอย่างนี้ หายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้ เข้าสั้นรู้ ออกสั้นรู้ รู้ตลอดที่ลมหายใจ จะยาวก็ตามจะสั้นก็ตาม พระองค์บอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ขณะที่โยมเอาใจมารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเนี่ย ชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสแล้ว ชื่อว่าเรามีสัมปชัญญะแล้ว เรามีสติแล้ว เรานำความ ไม่ยินดีหรือความยินดีในโลกออกได้แล้ว เราเป็นผู้อยู่อุเบกขาละ อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันละ มีสติสัมปชัญญะละ นี่ง่ายที่สุดเลยการทำความเพียร ทำแค่นี้ รู้ลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าปรารภความเพียรละ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออก ชื่อว่าอะไร ชื่อว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์ อย่างที่ ประธานในงานกล่าวเมื่อสักครู่นี้ ว่าการสังวรสำรวมอินทรีย์เป็นยังไง เราสำรวมใจอยู่กับกาย อานาปานสติถูกเรียกอย่างว่ากายคตาสติ เอาจิตอยู่กับกาย การเอาจิตอยู่กับกายจะทำให้เราเนี่ย เป็นผู้ไม่ประมาท เรียกว่าเรากำลังสังวรสำรวมอินทรีย์ไม่ปล่อยให้จิตเนี่ยฟุ้งไปในอารมณ์เดี๋ยวมันไปคิดอดีตบ้างไปคิดอนาคตบ้างไปปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้สุขบ้างทุกข์บ้าง ชีวิตเลยมีความทุกข์ สัตว์ทั้งหลายเลยเป็นไปตามอารมณ์ อารมณ์นั่นแหละคือกรรม และกรรมนั่นแหละคือภพ เรากำลังสร้างภพอยู่ตลอดเวลา เรากำลังสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลา เพราะพระองค์บอกว่า ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ทุกครั้งที่เราคิด นั่นคืออารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณวิญญาณไปตั้งตรงนั้นแล้ว และตรงนั้นเป็นที่ตั้งวิญญาณเป็นภพเป็นที่เกิด และตรงนั้นคือมีกรรมแล้ว ดังนั้นเราต้องการมาสร้างกรรมดี เราต้องการมาสร้างกรรมดี เราสร้างกรรมทั้งดีทั้งชั่ว กรรมดีที่แท้จริงคืออะไร กุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง พระองค์บอกว่ากองกุศลที่แท้จริงคือ ทราบไหม สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่เนี่ยถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เท่ากับเรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่ ขณะที่เรากำลังเจริญสติปัฏฐานสี่คือเราอยู่กับกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นอยากสร้างบุญสร้างกุศลง่ายสุดเลยกลับมาอยู่กับกองกุศล คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ชื่อว่าปรารภความเพียรด้วยชื่อว่าสังวรสำรวมอินทรีย์ด้วยชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทด้วย เห็นไหม ได้ครบเลย ชื่อว่าเป็นผู้อยู่กับปัจจุบัน เป็นผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคต อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดี ดังนั้นถ้าปัจจุบันดีมีแต่กุศล จิตมีแต่กุศลวาจาเป็นอกุศลไม่ได้ กายก็เป็นอกุศลไม่ได้ นี่ พระองค์จึงให้เราคุมใจ ทีนี้ ใจเราเนี่ยเราก็มีเรียกอะไรเรียกจิตบ้างเรียกมโนบ้างเรียกวิญญาณบ้าง ไอ้สามตัวนี้มันต่างกันยังไง สามตัวเนี้ยเหมือนกัน จิต มโนวิญญาณเนี่ยอันเดียวกัน พระองค์อธิบายด้วยลำแสง แสงของดวงอาทิตย์หรือเหมือนกับ อันนี้ส่องไป โยมเห็นสีเขียวไหม เห็นกันไหม นี่สีเขียวเกิดขึ้นสีเขียวดับไป สีเขียวเกิดขึ้น สีเขียวมีเพราะอะไร เพราะมันมีลำแสงใช่ไหม มีลำแสงลำแสงนี้ต้องชนใช่ไหมถ้าเอากระดาษไปอย่างนี้มีเขียวไหมไม่มี ลงมาชนปุ๊บมีสีเขียว สีเขียวเนี่ยพุทธเจ้าเรียกรัศมี รัศมี หรือเปรียบเหมือนวิญญาณ แปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง ส่วนลำแสงเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนใจ มโน ใจ มีอาการโน้มไป เปรียบเหมือนแสงที่กำลังพุ่งไป แล้วกระทบกับฉาก กระทบการกระทบเรียกผัสสะหรือสัมผัส สัมผัสทางตาสัมผัสทางหู สัมผัสทางจมูกลิ้นกายและใจ ต้องมีใจไปสู่คลองแห่งจักขุ การรู้แจ้งทางตาจึงเกิดขึ้นได้ บอกกับพระสารีบุตรสารีบุตรถ้าตาดีรูปมีแต่ใจไม่มาสู่คลองแห่งจักขุ การเห็นจะเกิดขึ้นได้ไหม พระสารีบุตรบอกไม่ได้ ผัสสะทุกครั้งต้องมีสามองค์ประกอบ องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งเสีย ผัสสะมีไม่ได้ วิญญาณมี ลูกตามีแต่รูปไม่มี การรู้แจ้งทางรูปเกิดไม่ได้รูปมีใจมีแต่ตาบอดตาเสีย การเห็นเกิดขึ้นไม่ได้ องค์ประกอบของสัมผัสทุกครั้งต้องมีสามเสมอ องค์ประกอบทางใจ ต้องมีหนึ่งมีลำแสง สองมีฉากคือธัมมังหรือนามธรรม สาม มีรัศมีคือมโนวิญญาณ แสงสีเขียวนี้ เป็นสีเขียวเพราะลำแสง เป็นสีเขียวของลำแสงที่มันประกายออกไป เรียกรัศมีบาลีใช้คำว่ารัศมี ซึ่งรัศมีนี้จะไม่มีถ้าไม่มีฉาก ตัวฉากถูกแบ่งเป็นสี่ ที่ตั้งของรัศมีหรือที่ตั้งของวิญญาณ ที่ตั้งของวิญญาณมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็นสามนัยยะหนึ่งถูกแบ่งเป็นสี่ นัยยะที่แบ่งเป็นสามพระพุทธเจ้าจะอธิบายอย่างนี้ พระองค์บอกว่า เรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตก นี่ สุริเยนะแสงอาทิตย์เนี่ย ส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออก ถามสาวกว่า รอยแดดเนี่ยคือรัศมีของแสงเนี่ยจะปรากฏณที่ไหน สาวกบอกว่าปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าข้า พระองค์ถามต่อว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกว่าแสงย่อมไปปรากฏที่ดินพระเจ้าข้า พระองค์บ่งบอกสาวกว่าถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำพระเจ้าข้า ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่า แสงย่อมไม่ปรากฏ คือรอยแดดย่อมไม่ปรากฏโยมเคยเห็นรอยแดดบนผิวน้ำใช่ไหม นั่นน่ะ รัศมีไปตั้งบนผิวน้ำเห็นนะพระเจ้าละเอียด รัศมีเคยตั้งที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพอฝาเรือนไม่มี แสงแดดก็พุ่งลงมาสู่ดินเหมือนกับอย่างเงี้ย ถ้าเกิด อันนี้เป็นเหมือนฝาเรือนพอฝาเรือนไม่มีปุ๊บมันไปปรากฏที่ดิน ดินไม่มีปุ๊บไปปรากฏที่น้ำ ถ้าไม่มีฉาก รัศมีหรือรอยแดดก็ไม่มี อันนี้คืออุปมาแห่งวิญญาณ วิญญาณเรียกอย่างนี้ ดังนั้นขณะที่ลำแสงพุ่งมาเนี่ยถูกเรียกว่าใจ ขณะที่มีการชนแล้วเกิดประกายคืออาการรับรู้เรียกวิญญาณ วิญญาณจึงแปลว่ากิริยาที่รู้แจ้ง และกิริยาที่รู้แจ้งนี้ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป เหมือนกับเรากำลังหลุดไปคิดแล้วเราคิดต่อนั่นน่ะผูกติดอารมณ์แล้ว อันนั้นเรียกจิต ซึ่งหมายถึงจิตเนี่ย กำลังผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ความเพลินคือนันทิพระองค์เรียกธรรมราคะธรรมนันทิ ราคะคือกำหนัดด้วยความพอใจ นันทิคือความเพลิน ดังนั้นขณะที่เรานั่งรู้ลมหายใจอยู่สักพักหนึ่งมันก็เลยหลุดไป ไปคิด แล้วเราก็เพลินไปพอรู้ตัวสักพักหนึ่งอ่ะ ต้องกลับมาอยู่ที่ลมเราก็ดึงกลับมาลมอีก ความคิดนามธรรมก็ดับ ลมก็เกิดซึ่งลมคือรูป รูปเกิดนามดับ อยู่กับลมสักพักหนึ่งเลี้ยงไปได้แป๊บเดียว จิตดับอีกแล้ว แล้วจิตก็เกิดใหม่ไปเกิดที่นามอีกคิดต่ออีก นี่ ที่ตั้งของวิญญาณจึงมี3หรือมี4เวลา4พระพุทธเจ้าเชื่อมไปอย่างนี้ พระองค์เชื่อมไปสู่เรื่องของ ที่ตั้งวิญญาณสี่ ที่ตั้งวิญญาณสี่คืออะไร มีอยู่ในกายเราทั้งหมด พระองค์บอกว่ารูป เป็นหนึ่งในที่ตั้งของวิญญาณ รูปคือร่างกายที่นั่งอยู่นี้ จากนั้นเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่นี้เคยมีสุขไหม เคยมีทุกข์ไหม เฉยๆมีไหม เรียกเวทนา มีความจำได้หมายรู้ในอดีตบ้างไหม มี คิดปรุงไปในอนาคตบ้างไหม มี เรียกสังขารอดีตเรียกสัญญาเห็นนะ สี่ตัวนี้เรียกว่าจัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ พระองค์เรียก จัตตโส คือสี่ วิญญาณทิติคือที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณสี่ เวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยจิตมันจะหลุดไปสี่ที่เนี่ย ถ้าไม่อยู่ที่กายก็ไปคิดอดีตไปคิดอนาคตไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆมันจะวนอยู่แค่นี้ นี่คือที่ไปของวิญญาณ แต่วิญญาณเนี่ยเป็นผู้ที่วิ่งไปหรือเปล่า ไม่ใช่อีก วิญญาณจะดับแล้ววิญญาณจะเกิด ขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ยนะ วิญญาณดวงที่รู้ลมเนี่ยจะดับ แล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิด เวลาวิญญาณดวงใหม่เกิด มันจะเกิดเป็นมโนก่อน แล้วถึงจะเป็นวิญญาณ เหมือนอย่างนี้เลย สีเขียวมีนะ เสร็จแล้วสีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยหายไป แล้วไปเกิดสีเขียวที่กระดาษแผ่นล่าง สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยไม่ได้วิ่งเป็นแผ่นไปแปะ ข้างล่างถูกต้องไหม แต่ สีเขียวที่กระดาษแผ่นบนเนี่ยมันดับไปก่อน แล้วมันไปเป็นลำแสงใหม่ แล้วก็ไปเกิดสีเขียวใหม่ ตรงนี้ การเกาะลำแสงใหม่เนี่ยคือ ไปสร้างมโนใหม่ก่อน แต่นั้นจะเป็นวิญญาณได้ต้องเกิดมโนก่อนเกิดใจก่อน แล้วถึงมีการกระทบแล้วเป็นวิญญาณ แล้วถึงผูกติดอารมณ์ไปเรียกว่าเป็นจิต ดังนั้นที่ตั้งวิญญาณจะมีสี่ที่ รูปเวทนาสัญญาสังขารซึ่งอยู่ในเราทั้งหมดเลย พวกเรามีธรรมชาตินี้ทั้งหมด ที่ตั้งวิญญาณสี่นี้ เป็นภพ เป็นที่เกิดของสัตว์ พระองค์เปรียบเหมือนดิน และดินนี้พระองค์ก็ขยายออกไป ว่าดินนี้มีสามแบบคือดินเลวดินปานกลางดินดี ซึ่งเปรียบเหมือนภพสาม ก็คือในพระสูตรนี้ ในพระสูตรนี้เราก็จะเชื่อมพระสูตรนี้เข้ากับอีกพระสูตรหนึ่ง คือพระสูตรนี้เข้ากับพระสูตรนี้ อันนี้จะพูดเรื่องของกรรม ไปสู่คำว่าภพอันนี้พูดเรื่องที่ตั้งวิญญาณ ที่ตั้งวิญญาณ นั้นที่ตั้งวิญญาณมีสี่หรือแตกเป็น สามผืนนา เลวปานกลางดี ลำแสงถูกปรับเป็นเมล็ดพืช เมล็ดพืชคือวิญญาณ ปลิวไปตั้งบนผืนนา และนี้คือ กรรม พระองค์บอกกรรมมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคืออย่างในพืช อวิชชานิวรณานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาความอยาก เป็นเครื่องผูกพัน ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามภพเกิดขึ้น ภพใหม่ต่อไป อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว และพระองค์เนี่ยก็โยงมาสู่การนึกคิดของเรา เมื่อกี้ อาตมาอธิบายถึงลำแสง ซึ่งแสดงการเกิดขึ้นของวิญญาณ ก็คือต้องเป็นมโนก่อนแล้วเป็นวิญญาณ แล้วก็เป็นจิต แล้ววิญญาณเนี่ยก็ตั้งอยู่ในสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้ถูกแตกเป็นสามผืนนา เลวปานกลางดี สามผืนนานี้ก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ ภพถูกแตกออกมาเป็น แต่ละภพกามภพจะถูกแยกมาเป็นนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มนุษย์แล้วก็เทวดานี้เป็นเทวดากามภพ แล้วก็เป็นเทวดารูปภพพวกนี้ผืนนาปานกลางเทวดาอรูปนี่คือผืนนาดี สองอันนี้ต้องทำสมาธิได้ต้องได้สมาธิ ถ้าไม่ได้สมาธิไปเป็นเทวดาสองกลุ่มไม่ได้ และทั้งหมดผืนนาทั้งหมด กลับมาอยู่ที่มนุษย์คนหนึ่ง กำลังทำอะไร กำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ทุกครั้งที่คิดนึกเรื่องใด และนั่นคือกำลังสร้างภพ หรือกำลังสร้างกรรมขึ้นมา ดังนั้นกรรมก็คือตัวอารมณ์ของเรานั่นเอง ภพก็คืออารมณ์ของเรา อารมณ์ดีคือกรรมดีอารมณ์ชั่วคือกรรมชั่ว ดีชั่วแบ่งกันที่ตรงไหน แบ่งกันอย่างละสิบ ฆ่าสัตว์ไหม ลักทรัพย์ไหม ประพฤติผิดในกามไหม พูดโกหกไหม พูดยุยงให้คนแตกกันไหม พูดคำหยาบไหมพูดเพ้อเจ้อไหม โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นหรือเปล่า มีพยาบาทไหมมีมิจฉาทิฏฐิไหม โยมจะฆ่าสัตว์คิดก่อนไหม คิด โยมจะขโมยคิดก่อนไหมคิด นะจะโกหกคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ จะกินเหล้าคิดก่อนไหมคิดเห็นนะ ต้องหยุดความคิด ดังนั้นความคิดอกุศลเกิดขึ้นต้องเป็นยังไง ทิ้ง ละนันทิอย่าเพลินสำรวมอินทรีย์รู้ลมหายใจเข้าไว้ ชีวิตจะดีขึ้น ก็จะไม่ไปกินเหล้า นะไม่เมา ไม่ขาดสติ ก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทสังวรสำรวมอินทรีย์สำรวมใจ ฝึกสำรวมใจอย่างเดียว ทำบ่อยๆแล้วเป็นยังไงเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งดีเรียกอะไรอุปนิสัย แต่ถ้าเราปล่อยให้นิสัยฝั่งเลวเกิดขึ้น ฆ่าสัตว์เราก็ทำลักทรัพย์เราก็ทำประพฤติผิดในกามเราก็ทำอันนี้เป็น เกิดเป็นนิสัยแต่เป็นฝั่งอกุศล เรียกว่าอนุสัย นิสัยฝั่งเลว แต่ถ้านิสัยฝั่งดีเราฝึกใหม่เราฝึกใหม่ รู้ลมหายใจเข้าไว้เจริญสติปัฏฐานสี่เข้าไว้ เป็นอุปนิสัย อุปนิสัยคือกุศลมูล ที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ อนุสัย นิสัยฝั่งเลวเรียกอกุศลมูล ที่เราสั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ ตัวนี้จะเป็นตัวผลักดันให้ กุศลธรรมหรืออกุศลธรรมเกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งนี้แก้ไขได้ แก้ได้ แก้ได้ด้วยอานาปานสติ อานาปานสติอย่างเดียวดับอกุศลได้ทุกชนิด พระองค์เปรียบเหมือนฝุ่นธุลีที่ฟุ้งขึ้นแห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมาย่อมชำระฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไประงับไปตามควรแก่ฐานะ อานาปานสติอย่างเดียวนั้นทำแล้วได้ถึงอรหัตผล ได้ถึงมรรคผลนิพพานเลย สามารถทำได้ทุกอิริยาบถ เดินก็ทำได้เพราะเวลาเดินโยมก็หายใจใช่ไหม เวลายืนโยมหายใจไหมหายใจ เวลานั่งหายใจไหมหายใจเวลานอนหายใจไหมหายใจ ดังนั้นภาวนาได้ทุกที่ ทีนี้ลองกลับไปดูภพที่พระองค์แตกออกมา เป็นรูปธรรม เป็นการได้อัตภาพ ในกามภพเนี่ย จะถูกแยกเป็น5คติ กามภพ ถูกแยกเป็น5คติ คืออะไร คือนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ ทำอะไรแล้วได้ก้อนนี้ ทำอะไรแล้วจะได้ ก้อนนี้ สองก้อนใหญ่ๆ พระองค์เอา กุศลกรรมบท10มาเป็นตัววัด กุศลกรรมบท10ถ้าเธอทำกุศลกรรมบท10อัตภาพสองอย่างนี้จะได้คือมนุษย์และเทวดา อันนี้ต้อง กุศลกรรมบท10ถ้าโยมทำอกุศลกรรมบท10คติ3อย่างจะเกิดขึ้น คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย เพราะอารมณ์โยมเป็นผืนนาเลว ฝั่งอกุศล อันนี้ถ้าโยมอยากไปเกิด โยมต้องสร้าง อกุศล10อย่าง เลือกเอาได้เลย อยากลงทุคติก็สร้าง10อย่างนี้ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยจึงปรากฏเพราะอกุศลกรรมบท10นี่พุทธเจ้าตรัสไว้ ดังนั้นถ้าอยากเป็นมนุษย์เป็นเทวดาสร้างกุศลกรรมบท10หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์แบ่งเป็นอะไร พระองค์แบ่งเป็นเรื่องของ ทานศีลภาวนา แบ่งเป็นเรื่องของทานศีลภาวนา บุญกิริยาวัตถุ3ทาน ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา พุทธเจ้าบอกว่า ให้ทานนิดหน่อย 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 รักษาศีลนิดหน่อย มาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ ทำสองอันนี้ ต้องทำสองอันนะ ทั้งทานและศีล ถ้าให้ทานพอประมาณ ให้ทานพอประมาณ รักษาศีลพอประมาณ มาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ ส่วนดี อันนี้ส่วนชั่ว รักษาให้ทานมีประมาณยิ่ง รักษาศีลมีประมาณยิ่งมาเกิดเป็นอะไร มาเกิดเป็นเทวดากามภพ ตั้งแต่จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมิตวสวัตตี ถ้าให้ทานเป็นอติเลก มากขึ้นไปอีก รักษาศีลเป็นอติเลก ต้องทำคู่กันนะสองอย่าง จะมาเกิดเป็นเทวดา ในชั้นกามภพเป็นราชาของเทวดา ในชั้นกามภพ พวกท้าวสักกะเทวราชพวกนี้ ราชาของชั้นดาวดึงส์ พวกนี้ให้ทานอติเลกรักษาศีลอติเลก แต่เขาไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลยพวกนี้ไม่ภาวนา ไม่ภาวนา เทวดากามภพ ทำแค่สองอย่าง ทานกับศีล แต่ถ้าโยมไม่รักษาศีลไม่รักษาศีล ให้ทานอย่างเดียว ได้อะไร พระองค์บอกว่าจะมาเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉาน ทีนี้เราเลือกเกิดได้ละเพราะโยมรู้เหตุปัจจัย ของการมาเกิดในภพนั้นๆดังนั้นจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเลือกเกิดได้ ถ้าโยมมีสุตตะของ ตถาคต เพราะโยมจะรู้ว่าสร้างเหตุอันนี้ไปเกิดตรงนี้สร้างเหตุตรงนี้มาเกิดตรงนี้ แล้วเราก็สร้างเหตุเอา เพราะเหตุเราสร้างได้ ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ธรรมที่เกิดแต่เหตุพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมที่เกิดแต่เหตุ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ตัวเนี้ยเรียกอิทัปปัจจยตา นี้มีนี้มีนี้เกิดนี้เกิดนี้ไม่มีนี้ไม่มีนี้ดับนี้ดับ เรารู้เหตุเกิดแล้วว่าเราจะไปภพภูมิไหน เราก็เลือกเอา ทีนี้การอยู่กับลมหายใจเป็นกองกุศลที่แท้จริง จิตจะมีแต่กองกุศล ถ้าอยากดับอกุศลเมื่อใดอยากสร้างบุญบารมีให้มากเมื่อใด อยู่กับลมหายใจ และพออยู่บ่อยๆจะเกิดเป็นนิสัย เวลาตาย จิตก็จะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ จิตอยู่กับลมได้จิตอยู่กับกายได้ ชื่อว่ามีกายคตาสติ ถ้าอยู่ได้จนกระทั่งตาย พระองค์ยืนยันว่าเธอจะได้อมตะคือความไม่ตาย จะได้อมตะคือความไม่ตาย พระองค์ตรัสว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม ถ้าเธอไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอจะไม่ลืมอมตะ คือจะได้อมตะ ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ